โอ้ย ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปกันอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ เอาล่ะ ไปรับชมคลิปกันได้เลย ไปเลย คำเตือน คลิปนี้มีคำหยาบที่ไม่เหมาะสม โปรดใช้วิญญาณในการรับชม ใครที่โลกสวย ปิดคลิปไปเลยไม่ต้องดู ไอ้เหี้ยอยู่ๆแม่งก็เปลี่ยน map มาตรงนี้ ไม่เป็นไร ไหนๆก็เปลี่ยน map แล้วลองเล่นเลยดีกว่า อันนี้เป็นหุ่นยนต์เหี้ย อย่างหนึ่ง อะไรอีหุ่นยนต์เหี้ย มองหน้ากูหาเรื่องเหรออีสัตว์ โอ้ โอเคงั้นกูไปละ เฮ้ย อ้าวอยู่ๆแม่งก็น่ากลัวขึ้นเฉยเลย แล้วกูต้องไปไหนอะขวามือ อุ้ยเหี้ยโอ้โหโอ้โหตามกูมาละ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไอ้เหี้ยกูจะตายไหมเนี่ย ไอ้เหี้ยทางออกอยู่ไหนวะ กูหาไม่เจอ โอ้โหเรียบร้อยจุกจุก อ้าวจุกได้ด้วย <laughs> กูเลยยังชอบเลยแม่งจุกได้ด้วยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งไล่บีตูดกูมาละไอ้เหี้ยบีตูดกูมาละ ยังชอบเลยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงลูกศรไอ้เหี้ย นี่ไงนี่ไง ไปขึ้นไป แฮ่มันขึ้นตามไม่ได้ละสิ โอ้โหปลากลัวอีกแล้วเหรอ ไอ้เหี้ยปลากลัวเยอะมากเลย ค่อยไป โหมีเลเซอร์ด้วยนี่โรงเรียนหรือเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห กูว่าแม่งนี่ไม่ใช่โรงเรียนแล้วไอ้สัตว์ อู้ อุ้ย โอ้โห ไปละ อุ้ยแม่งเฮ้ย เฮ้ยพัดลม นี่ ทำไม ดี เดี๋ยวก็ไป นี่เลย เฮีย อุ้ย นี่มัน สนามพัดขนาดใหญ่ แต่กูจู้มึงได้ไอ้สัส นี่บอกมึงเฟี้ยวมากนักเลยไอ้สัส แสบแก้วหูนะอีสัตว์ดักหน้ากูด้วยอีเวน โอ้โหเปิด มึงนี่ hardcore จริงๆ เลี้ยวขวา ไอ้เหี้ยมึงก็ไล่บี้ตูดกูอันนั้นเหลือเกิน แซด ไปละ มึงลงมาได้ไหมไอ้เหี้ย แหม โอ้ เหี้ย โอ้ยเหี้ยแม่งอย่างเสียวอะ วาก กูบอกอย่างเสียวแม่งตกลงไป ค่อยๆเดินไป หยุด วีเย่เย่ ไปไปไปค่อยๆค่อยๆเดินไปกูเสียว กูเสียวสัตว์ โอเคโอเค โอเค ผ่านแล้วขึ้นไปข้างบน แล้วเมื่อไหร่แม่งจะจบสักทีวะเหี้ยเอ๊ะ วี กูได้ยินเสียงเป็ดอะ โอ้ โอ้ วิเหี้ย ทางไหนวะ ต้องไปทางไหนเนี่ย แวกพ่อมึงอะ ต่อยกูไม่ไอ้เหี้ย แม่ง แวกแล้วมึงอะ ต่อยกูไม่ไอ้เหี้ย ฮะมึงต่อยกูไม่ไอ้สัส ไปดีกว่าไอ้เหี้ย นั่นแน่กูว่ามันต้องมีเนี่ย โอ้กูว่าแล้วกูได้ยินเสียงอะไร ชิง อย่าเพิ่งไป ไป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  ไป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 กูยี่เหี้ยเช็ดตีนกู อ้าวหวัดดี หวัดดีเพื่อน เอ้ยกูอยากจะบอกว่ามัน เอาอีกแล้วเหรออ่างน้ำมันเนี่ยแม่งไม่ทำความสะอาดให้อีหุ่นยนต์เวรมาทำความสะอาดใน ที่นี่เลยนะไอ้สัตว์ ดันมันต้องดัน ดันมันต้องดัน ดัน ไอ้เหี้ยกว่าจะ เลเซอร์แบบ กูเกลียดเหลือเกิน แล้วเราต้องขึ้นไปข้างบน กูรู้เพราะว่ามันมีทางให้อยู่แล้วว่า ว้าวดีนะไม่โดนไอ้สัตว์ ฮันแน่ เพื่อนกูว่ามันชัดเจนนะนั่นน่ะมึงเห็นไหม โอ้ ดันดันดัน ดันดันช่วยกันดันดันดัน ดันดันดันไอ้สัตว์ดัน ไปกูไป เหี้ยอะไรเนี่ย เป็นหุ่นนางรำเหรอไอ้เหี้ย มันเป็นหุ่นนางรำใน Home Sweet Home เหรอ วิสวยจังเลย เอาไปประดับหน้าบ้าน เหี้ย เฮ้ย ไปละกูวิ่งไปละเฮ้ยฝนตก เลเซอร์ก็ยังทำงานโอ้ อ้าว อ้าวฮิฮิ แล้วไม่มีทางขึ้นให้กูเหรอ ไอ้เหี้ยกูไม่รู้ กูว่ากูต้องตายว่ะ แต่ว่ากูยังไม่เห็นขอบมันเลย โอเคกูตายก็ได้ มึงก็กรีดเสียงดังชิบหายเลยอีเวน เอ๊ะทำไมกูไม่ไปตรงขอบตรงนี้ตั้งแต่แรกวะไอสัตว์มันก็มี <laughs> วิ่งเหี้ยแม่งแฮนแน่เกือบ มาไป อีกสักหน่อยกูจะมีเรื่องกับประตูแล้วกูจะต่อยประตูอะไรไอ้สัตว์ กูว่ามันต้องมีว่ะ กูว่ามันต้องมี กูได้ยินเสียงหมดละ อ่ะ เหี้ย หยุดพ่อครัว ไอ้เหี้ยพ่อครัวใจเย็นพ่อครัว กูแค่ต้องการหาทางออกก็เท่านั้นอะ กูแค่ต้องการหาทางออกจากที่นี่เท่านั้นอะมึงไม่ต้องมาไล่กู กูรู้อาหารมึงไม่อร่อย อาหารมึงอะมันรสชาติหมาไม่แดกอะกูเลยแบบ อันนั้นอะ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้เฉียดตูดกูเกือบไปแล้วไหมล่ะโอ้โหนี่กูต้อง ว่ายลงไปเหรอเนี่ย ทางไหนเนี่ยทางนี้ โอเคค่อยๆว่ายไปแม่งหวังว่าคงไม่มีหุ่นยนต์แบบ ยังไงล่ะ <laughs> หุ่นยนต์ปีรัญญางี้นะไม่ใช่นะ เฮ้ยโผล่ที่สระว่ายน้ำ โอเค แล้วกูต้องไปไหนอะนี่เหรอ เดี๋ยวเหมือนเห็นประตูแวบๆตรงนั้นอะ ไอ้เหี้ยประตูมีหลายประตูเลยอะแล้วกูต้องไปทางไหนอะ ไอ้เหี้ยเปิดได้ด้วย ไอ้เหี้ยตรงนี้เปิดได้ด้วยไอ้เหี้ย แล้วตรงนั้นอะเปิดได้ไหมอะกูว่ามันต้องเปิดได้ว่ะ เปิดได้ก็เหี้ยแหละ <laughs> ไป ดันเข้าไป โอ้ยโอ้ย ใครเป็นคนสร้างแบบนี้วะไอ้สัส มาแก้ประตูที ฮันแน่แสดงว่ากูต้องรีบวิ่งหนีใช่ไหม ไปแล้วกูรีบวิ่งไปแล้ว โอ้โหกูได้ยินเสียงทั้งคู่ กูได้ยินเสียงมาแต่ไกลเลยเหี้ยแวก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  โอ้โห ไอ้เหี้ยมันขึ้นบกมาแล้ว กูต้องขึ้นรถนั่นใช่ไหม โอ้โห ไอ้เหี้ยยางแหลกเลย ไม่ต้องมาตีประตู ไม่ต้องมาตีรถกูเลย บ๊ายบายไอ้พวกหน้าส้นตีน บ๊ายบายนะไอ้พวกหุ่นเวรทั้งหลาย กูจะได้ไม่ต้องมาเจอมึงอีกแล้ว บ๊ายบายไอ้พวกขี้ เย่กูได้ลงสักที เย่ชนะได้อีกแล้ว เย่ ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยังแหลกเลย เอา วิเหี้ย <laughs> ไอ้เหี้ยกูบุญโอ้โอ้โอ้ โอ้ยมึนหัว อุ้ย อุ้ยชิงช้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ยเหี้ยชิงช้าเหี้ยชิงช้า โอ้ โอ้ชิงช้ามึงทำจากเหี้ยอะไรมานั่นน่ะ วิ เออนี่กูว่า มันสไลเดอร์แม่ง soft สุดไอ้เหี้ย กูยังไม่ได้นั่งเลยนะไอ้เหี้ย เย่ เย่เย่ ในที่สุดก็ผ่านได้แล้ว ทั้งสอง map เลยยังไงแล้วก็ เราก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้แล้วนะ งั้น เราขอตัวไปก่อนนะบ๊ายบายนะทุกคนจุบูจุบู แอดเจ็ดแอดเจ็ดแอดเจ็ด ไอ้เหี้ยเป็นชาวล็อกแล้วกูเป็นชาวล็อกแล้ว
Yeah.